ณ ดินแดนเหนือม่านเมฆอันไกลโพ้น มีนครศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกห้อมล้อมด้วยเปลวเพลิงอมตะ นั่นคือนครแห่งวิหคอัคคี สัตว์เทพผู้ครอบครองพลังแห่งเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ วิหคอัคคีจะฟื้นคืนชีพจากเถ้าถ่านของตนเอง และมีเพียงผู้ถูกเลือกเท่านั้นที่สามารถครอบครองหัวใจของมัน ในนครนี้มีองค์หญิงชื่ออัคคีรา ธิดาแห่งกษัตริย์เพลิง นางเป็นหญิงงามผู้ถือครองเปลวเพลิงพิสุทธิ์ นางเกิดมาพร้อมกับคำทำนายว่าจะเป็นผู้เชื่อมโยงโชคชะตาของนครวิหคอัคคีและดินแดนมนุษย์ อีกฟากหนึ่งของผืนดิน เคียนนักรบหนึ่งแห่งอาณาจักรมนุษย์ เดินทางมาพร้อมภารกิจลับเพื่อแย่งชิงเปลวเพลิงอมตะ เพื่อช่วยบ้านเมืองของเขาที่กำลังเผชิญภัยหนาวอันโหดร้าย แต่เมื่อเขาได้พบอัคคีรา หัวใจของเขากลับลุกไหม้ด้วยเปลวเพลิงที่ไม่อาจดับ นครวิหคอัคคีตั้งอยู่เหนือยอดเขาเปลวอัคนี เมืองศักดิ์สิทธิ์ที่ลอยอยู่เหนือท้องฟ้า ถูกปกป้องด้วยเปลวเพลิงอมตะและวิหคอัคคีในตำนาน เพลิงนี้ไม่มีวันมอดดับ และมีเพียงผู้ที่ได้รับเลือกจากวิหคอัคคีเท่านั้นที่จะได้ครอบครองพลังของมัน องค์หญิงอัคคีรา ธิดาของกษัตริย์เพลิง ถือกำเนิดมาพร้อมกับพลังควบคุมเปลวเพลิง เธอถูกเลี้ยงดูมาเพื่อเป็นรัชทายาทแห่งนคร และถูกทำนายว่าเป็นผู้ที่จะนำพาโชคชะตาของนครไปสู่เส้นทางใหม่ ขณะเดียวกัน ดินแดนมนุษย์ทางใต้กำลังเผชิญหนาวที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หิมะปกคลุมเมือง ทรัพยากรลดลงเรื่อยๆ ราชาแห่งอาณาจักรมนุษย์จึงส่งนักรบชื่อเคียนไปแทรกซึมเข้าสู่นครวิหคอัคคี เพื่อค้นหาและชิงเปลวเพลิงอมตะมาเพื่อช่วยเหลือชาวเมืองของพวกเขา เคียนปลอมตัวเป็นนักเดินทางผู้หลงทางและถูกจับได้ด้วยเหล่านักรบเพลิงแห่งนครวิหคอัคคี ก่อนที่เขาจะถูกลงโทษ อัคคีรากลับรู้สึกถึงบางอย่างในตัวเขา เจ้ามาจากดินแดนมนุษย์สินะ เจ้ารู้หรือไม่ว่าเปลวเพลิงของที่นี่มีชีวิต และมันเลือกเจ้าของของมันเอง เคียนจ้องมองเธอ เขาไม่เคยเจอหญิงงาม หญิงสาวที่มีเปลวไฟลุกโชนในดวงตาเช่นนี้มาก่อน อัคคีราได้รับอนุญาตจากราชบิดาให้ควบคุมตัวเคียนไว้ และนั่นทำให้เธอมีโอกาสสังเกตเขาให้มากขึ้น เธอเริ่มสงสัยว่าเหตุใดชายผู้นี้จึงพยายามเข้ามาในนครของเธอ ขณะเดียวกันเคียนกลับต้องต่อสู้กับความรู้สึกของตนเอง เพราะทุกวินาทีที่อยู่ใกล้อัคคีรา หัวใจของเขากลับเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ คืนหนึ่ง ขณะที่อัคคีราพาเคียนไปยังสุสานวิหคอัคคี เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์กลับลุกโชติช่วงขึ้นอย่างกระทันหัน แสงสีทองปะทุขึ้นกลางเวหา และเสียงของวิหคอัคคีก็ดังก้องออกมา เจ้าคือผู้ถูกเลือก ทั้งอัคคีราและเคียนต่างตื่นตระหนก เพราะไม่เคยมีมนุษย์คนใดที่ได้รับการยอมรับจากวิหคอัคคีมาก่อน ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วนคร บางคนเชื่อว่าเคียนอาจเป็นศัตรูที่ต้องกำจัด ในขณะที่อัคคีราเริ่มรู้สึกว่าชายผู้นี้อาจมีชะตากรรมที่เกี่ยวข้องกับเธอ เมื่อเวลาผ่านไป เคียนและอัคคีรากลับเริ่มผูกพันกันโดยไม่รู้ตัว เพลิงที่เผาผลาญในหัวใจของทั้งสองเริ่มร้อนแรงขึ้นทุกขณะ คืนหนึ่งท่ามกลางเปลวเพลิง เคียนถูกโจมตีจากนักรบที่ไม่ไว้ใจเขา อัคคีราเข้ามาปกป้อง และใช้ร่างกายของเธอเป็นโล่ให้เขา ข้าไม่ต้องการเห็นเจ้าเป็นอันตราย คำพูดนั้นทำให้เคียนตระหนักว่า หัวใจของเขาไม่ได้ต้องการแค่เปลวเพลิงอมตะอีกต่อไป ไม่นานหลังจากนั้น ราชาแห่งนครวิหคอัคคี ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเคียน เคียนถูกลงโทษด้วยข้อหาบุกรุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์ อัคคีราพยายามช่วยเหลือเขา แต่เธอถูกบังคับให้เลือกระหว่างหน้าที่กับหัวใจ อาณาจักรมนุษย์ที่เฝ้ารอเคียนอยู่นานเกินไป เริ่มส่งกองทัพเข้ามาบุกรุกนครวิหคอัคคีเพื่อแย่งชิงเปลวเพลิง เคียนได้แต่เฝ้ามองสงครามที่เขาเป็นต้นเหตุ ในขณะที่อัคคีรากำลังต่อสู้กับความสับสนในใจ อัคคีราตัดสินใจปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของเธอ เธอเรียกวิหคอัคคีออกมา และเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ก็ปกคลุมไปทั่วสนามรบ วิหคอัคคีเผาผลาญทุกสิ่ง แต่มันกลับเลือกเผาผลาญตัวมันเอง เพื่อมอบพลังให้แก่หญิงสาวที่มันรัก เสียงแตรศึกดังขึ้นก้องเหนือท้องฟ้าของนครวิหคอัคคี กองทัพมนุษย์เดินทัพมาถึงหน้าประตูเมือง พร้อมด้วยอาวุธเหล็กกล้าและนักรบฝีมือดี นี่ไม่ใช่สงครามเพื่ออาณาเขต แต่เป็นสงครามเพื่อแย่งชิงเปลวเพลิงอมตะ อัคคีราในชุดเกราะเพลิงยืนอยู่เหนือกำแพงเมือง สายตาของนางเต็มไปด้วยความสับสน นางรู้ดีว่าสงครามครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะเคียน แต่หัวใจของนางก็ไม่อาจหันหลังให้กับเขาได้ เคียนถูกจองจำอยู่ในคุกใต้ดินของนครวิหคอัคคี เขาเฝ้ามองเปลวเพลิงที่ลุกโชติช่วงเหนือฟ้า รู้ดีว่าไม่มีใครชนะสงครามนี้ได้โดยไม่มีการสูญเสีย เคียนพยายามหาทางออกจากคุก และในที่สุดเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากองครักษ์หญิงผู้ภักดีต่ออัคคีรา เจ้าไม่ควรอยู่ที่นี่ หากองค์หญิงรู้ว่าเจ้ามีโอกาสรอด นางอาจจะตัดสินใจบางอย่างที่ทำร้ายนางเอง องครักษ์หญิงกระซิบบอก เคียนหนีออกจากคุก เขาตรงไปยังพระราชวังกลางนคร พยายามหาทางพบอัคคีราเป็นครั้งสุดท้าย เมื่ออัคคีราเห็นเขา หัวใจของนางเต็มไปด้วยความเจ็บปวด นางรู้ดีว่าเขาต้องการอะไร ข้าจะไม่หนีอีกแล้ว ข้าอยากให้เจ้าหยุดสงครามนี้ เคียนพูด มันสายไปแล้ว อัคคีรากล่าว น้ำตาของนางไหลอาบแก้ม ในขณะที่อัคคีรากำลังลังเลว่าเธอควรทำสิ่งใด ทหารคนหนึ่งของนครได้เปิดประตูเมืองให้อาณาจักรมนุษย์บุกเข้ามา กองทัพมนุษย์กรูเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง เพลิงศักดิ์สิทธิ์ของนครถูกรุกราน อัคคีราโกรธจัด นางใช้พลังแห่งเพลิงเผาทุกอย่างรอบตัว เคียนพยายามห้ามนาง แต่ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งเปลวเพลิงที่กำลังลุกโชนในใจของอัคคีราได้ อัคคีรามองรอบตัว เห็นนครของตนกำลังล่มสลาย ข้าไม่สามารถปล่อยให้เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ตกอยู่ในเงื้อมมือมนุษย์ได้ นางกล่าวก่อนจะหันไปหาเคียน มีเพียงทางเดียวที่จะหยุดสงครามนี้ เคียนเบิกตากว้าง อย่าบอกข้านะว่า อัคคีราโบกมือ เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ที่หล่อเลี้ยงนครวิหกอัคคีมาตลอดพันปีเริ่มมอดดับ การทำลายเพลิงศักดิ์สิทธิ์ทำให้นครวิหกอัคคีเริ่มถล่มลง ทหารสองฝ่ายต่างแตกตื่น วิหกอัคคีที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของนครกรีดร้องเสียงสุดท้ายก่อนที่มันจะสลายกลายเป็นเถ้าธุลี เคียนคว้ามือของอัคคีรา เราต้องหนีไปจากที่นี่ แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้ก้าวออกไป อัคคีราถูกนักรบของอาณาจักรมนุษย์โจมตี นางล้มลง เลือดสีแดงฉานเปรอะเปื้อนพื้นศิลา เคียนรีบพยุงอัคคีราขึ้น แต่ลมหายใจของนางอ่อนแรง ข้าคงไปกับเจ้าไม่ได้แล้ว อัคคีรากระซิบ แต่วิหคอัคคียังคงอยู่ในตัวข้า ทันใดนั้น แสงสีทองส่องประกายออกจากร่างของอัคคีรา วิหคอัคคีไม่ได้หายไป แต่มันกลับกลายเป็นพลังที่รวมอยู่ในดวงจิตของนาง ข้าจะคืนชีพให้เจ้า เคียนอ้อนวอน เคียนอุ้มร่างของอัคคีรา เขาพานางออกจากนครที่กำลังพังทลาย แต่ร่างของนางก็เริ่มเลือนหายไป ข้าจะกลับมา หากเจ้ายังรอข้า เคียนได้แต่เฝ้ามองเธอกลายเป็นเถ้าธุลี ก่อนที่เถ้านั้นจะลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า หลังจากสงครามสิ้นสุด อาณาจักรมนุษย์ได้รับชัยชนะ แต่เคียนกลับไม่มีความสุข เขาเลือกจะทิ้งตำแหน่งนักรบ ออกเดินทางเพื่อตามหาวิญญาณของอัคคีรา เขาเชื่อว่านางยังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง หลายปีผ่านไป เคียนเดินทางไปทั่วดินแดน จนกระทั่งคืนหนึ่ง เขาเห็นเปลวเพลิงสีทองลุกโชติช่วงบนยอดเขาสูง เขาก้าวเข้าไป และพบกับหญิงสาวที่เขาคิดว่าจากไปแล้ว ข้าบอกแล้วว่าข้าจะกลับมา อัคคีรากลับมาเกิดใหม่ พร้อมกับพลังของวิหคอัคคี นางและเคียนร่วมกันสร้างนครแห่งใหม่ นครที่เป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพ ในคืนแรกที่นครใหม่ถูกสร้างขึ้น อัคคีราและเคียนยืนอยู่ใต้แสงดาว เจ้าจะอยู่กับข้าตลอดไปหรือไม่ เคียนถาม อัคคีรายิ้มก่อนตอบ ตราบใดที่เปลวเพลิงยังคงลุกโชติช่วง เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ทั้งสองกอดกันท่ามกลางเปลวเพลิงแห่งวิหคอัคคีที่ลุกไหม้อยู่เหนือพวกเขา และตำนานรักของพวกเขาก็ถูกเล่าขานไปชั่วนิรันดร์